โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เพิ่งเพิ่งมา นี่มาแล้ว
เกลหน้าแก่มาก
เกลหน้าแก่อะ
เกลหน้าต้นกำเนิดมา
เห็นว่าอยู่บ้าน
หน้าสวยค่ะ หน้าสวย
มิเกลนะเหมือนปฐมวีล่ามาก
เก็บมาแล้วเกลน่าเกลียดมากเลย
แล้วก็แล้วก็แคปแล้วก็ลงในนิตยสารนะ ของของเบลอะ
สวยยังคะ
ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะ
ยังเลยค่ะมิเกล
แค่นี้แหละเหนื่อยแล้ววันนี้
มิเกลถอดรองเท้าหน่อยแม่หาย
แคบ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แคบยัง
ใส่หน้ากากลิงแบบมึงอ่ะ
แคบเลย
เขาไม่ตัดแต่หน้าจริงเท่าไหร่
สวยกันมาก
เออ สวยกันมากแต่ละคนอะ
สวยสวยกว่ามึงแน่
ตั้งใจเล่นนะไม่ได้จะพูดละ
หายยัง
เฮียลุง
ถ้าลุง
เพื่อนถอดรองเท้ากันหน่อยทุกคนเลย
เป็นดัมเมเยอร์อีออมนู่นถือป้าย
มึงหน้าเฮี้ยทั้งคู่เลยค่ะ ถ้ายังไม่เลิกพูดเดี๋ยวหน้าเละกว่าเดิมด้วย
กูอีกแล้ว อีแบมมึงไม่สมควรพูดค่ะ
อีแบมพูดอะไรอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงบ้างอย่ามันหน้าเกินอีดอกหน้าก็เละอีดอกเฮี้ย
อุ้ย
อีแบมยังไล่เตะตะกร้ออยู่
อ่านแบมกันหน่อยเร็ว
อย่าว่าพี่แบม
พวกพวกมันต้องโดนอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ
เดี๋ยวน้องสาวกูร้องไห้นี่
ลิงปกป้องลิง
จังหวะที่ร้องไห้อ่ะโทรมาร้องไห้
เออน้องสาวกูน้อยใจใจน้อยร้องไห้อีก
โอ้กูยอมแล้ว
ขอเอดีสอง
ไอซีนี่แต่งตัวอย่างสวย โอซีนี่มีอะไรเหมือนบ้างไหมนอกจากแว่นอะ
อย่าลืมใส่หน้ากากนะ
แคปหน้าใครอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่กระทบหลายคนเหรอ
หน้ากาก บ้านนี้เขาใส่หน้ากากยังวะ
เฮ้ยคนคนที่อยู่บ้านเหลืองอะลูกสามทุ่มพี่เชลไม่ได้ลาใช่ปะบ้านเหลือง
พี่เจลเขาลายาว
พี่เจล
ลาไว้ลาไว้
ยาวเปล่า
ถึงถึงวันที่เท่าไหร่จะได้ติ๊กไว้
เหมือนเห็นเห็นเห็นเขาลาในห้องลานะดูเลย
ห้องลาเขาบอกอยู่ถึงวันไหน
เขาเล่นกันแล้ว
เอ้าเป็นกันแล้วเหรอฮะเนี่ยเราเราเอ้า
เดิน
ไม่ได้ยังไม่นี่เลย
คือเหมือน
เอางี้ถ้ามันอยากชนให้มันวิ่งมาเขาอยากชนให้เขาวิ่งมา
สีน้ำเงินจะไปเอาเกาะใช่ปะแต่ว่าผู้ดำเขาจะเอาจะเอาสี
สีขาวอ่ะอยากอยากอยากชนมาเอ้า
โอเค
เอ้าเราต้องชนสเต็ปโหดแล้วแหละมา
แก้
อะไรก็ชน
ใครอยากเจอเราเลยอ่ะ
ชนชนชนก็ชนเลยเธอไป
ใส่หน้ากาก
จะได้ไม่เสียเวลา
อย่าเพิ่ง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 เจ๊มันยัง
ใส่หน้ากาก
เขายังไม่ได้กันนี่หว่า
ถ้าไม่ใส่ล่ะ
ขอโทษไม่ได้ดู
ใส่หน้ากากหน่อยจ้า
ไม่ชอบใส่หน้ากากเข้าหาใครอ่ะออม
แล้วนี่ออมสินนั่นนะ
แต่ถอดมาก็ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่เป็นไรพี่
ออมหยิบ
ออมสินอะไรนั่นก็ชอบใส่หน้ากากเขาหาคนอื่นอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงนะ
จินสันดานเป็นงั้นแหละเหมือนมึง
พวกใส่หน้ากากด่า
เออพวกมึงอ่ะพวกคนดีกูขอเร็ว
พวกตัวตลกไฟเอ็ม
เห็นด้วยกับ
พี่ขอขอขอเรื่องนึงเลยนะ ถ้าเห็นเพื่อนชุบหนึ่งคนแล้วไม่ต้องชุบต่อได้ไหม
ใช่ใช่ลูกที่แล้วเรา
ว่าไปหน้าก็เหมือนแบม
มันเป็นเพราะว่า
เพื่อนชุบมึงแค่กันให้ก่อนไม่ต้องรีบรู้ว่าเพื่อนตายเยอะแต่ขอใจเย็นๆอ่ะ
คนชุบบอกเพื่อนเลยว่าคนนี้ชุบอยู่ชุบชุบอยู่ชุบพี่คนนี้อยู่อะไรเงี้ย
ชุบอยู่ก็บอกเลยว่าเออกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เราเราไปอันนี้ปะปะเพื่อนมาเพื่อนมามามา
มันต้องมันต้องประมูลสถานการณ์เองอ่ะมันต้องดูเกมเอง
ไอเห็นไหมน่ะหนึ่งคน
เป็นชุบ
เอ้ยกันคนนึงใครหัวของคนนึงพูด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 ต้องพูด ตรงนี้เยอะไปเปล่าออกมาออกมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่ครบหน่อยครบ
ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ครบเดียวครบเดียว
ไป คนนี้
ชุบเพื่อน
ยัดช่วยยัดช่วยยัดเฮ้ยแย่งกันเยอะไปเปล่าเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อน
ขอโทษค่ะ
หน่อยกันหน่อยกันหน่อยค่ะ
โทษครับโทษครับ
ไม่ไม่
หนูชุบอยู่หนูชุบอยู่หนูชุบอยู่ขอโทษขอโทษ
หลังหน้าหลังหน่อย
เดี๋ยวหนูชุบให้
ช่วยยัดหน่อยโหล
เพื่อนช่วยยัดเพื่อนหน่อย
ลอยยัดลอยโอเค
เล่นเล่นไม่กี่คน
ให้หน่อยถีบให้หน่อยถีบให้หน่อย
ชุบเองเลยกูชุบเอง
ดึงเพื่อนเลยดึงเพื่อนเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ถีบให้ถีบให้มาหน่อยมาหน่อย
เอายางเหลือคนนึงเหลือคนนึง
ต้องนอน ไปช่วยเพื่อนเล่นช่วยเพื่อนเล่นช่วยเพื่อนเล่นยัดเลย
ใครไม่ทำอะไรเข้าวอเรียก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 รอรอเฮ้ยเพื่อนตายทำไมไม่เห็นเพื่อนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไอ้ควีน
เฮ้ยหนูไม่เห็นจริงเลย
กันให้หน่อยงั้นอ่ะเดี๋ยวเผื่อเขามา
ต้นนะเพื่อนตายกันไปไหม
กันมองกันดีหน่อยหัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นได้
ดันมาซ้ายดันมาซ้ายดันมาซ้ายมามามา
ไปซ้ายไปซ้ายตามแบบ
ให้เขามาปิดตัวชุบไงมึงไม่แหกตาดูหลายสัตว์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อตายวง
นะเข้าไปนะเข้ามานะเข้ามานะเข้ามา
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
รีวิวเพื่อนหน่อยสวยมาก
อ่าชุบเพื่อนหน่อย
โทษพี่
ให้หน่อยใครเล่นไหม
หน่อยสวยสวยสวย
หน่อยยืนให้หน่อย ตรงกล่องยากระดิ่งคนเดียวคนเดียว
แล้วไป
พี่ชูเพื่อนชูเพื่อน คนละคน โอเค
เบบี้บีชูเพื่อนเบบี้บีชูเพื่อนฟังพี่ชูเพื่อนตรงนี้หาเพื่อนชูหาเพื่อนชูให้ลุมกันสองคนบอ
ตรงกล่องตรงกล่องเพื่อนตรงกล่อง
ตรงกล่องไปเอาเพื่อนตรงกล่องไปเอาเพื่อนตรงกล่องเบบี้บีค่อยๆปิดตรงนี้ขอสามขอสองคนขอสองคนขอสองคนฟัง
เอาเพื่อนไม่หน่อย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ฉันจะโดนแต่พี่วะ
มาแล้ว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 เอาเลย
เกลมาเก็บมิเกลมิเกลมิเกล
แล้วมิเกลเอาให้อยู่นะ อะไรนะ
ไม่บอกพี่แบม
เมื่อกี้พี่สาวไม่ได้ลงไม้เลยค่ะน้องสาว
ไม่ลงที่อะไรคะตายไปสองเพื่อนอ่ะ
ไม่ตรงนั้นไอ้นี่มันที่มันต้องทำจริงๆเขา
น้องสาวเหรอ
ด้วย
น้องสาวเหรอ ไม่ได้ลงเลยน้องสาว
แคปไม่เร็วหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็หน้าพี่แก่อยู่นะ
เออเออเออ
ใจเย็นใจเย็น
เออเออ
นี่นี่นี่ระงับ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 
โอเค
ระงับหน่อย
อย่าเพิ่งคำรามอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ตอนซ้อมกูนับหนึ่งสองสามหนึ่ง
อย่าเพิ่งคำราม
สองหนึ่งสองหนึ่ง
จะคำรามอยู่อย่าง
ในใจ ในใจกูนับหนึ่งใจเย็นสองใจเย็นสามใจเย็นอยู่เงียบเงียบไม่เห็นหรอกกูไม่พูดอะไรเลยนะ
กูปิดไมค์ครับกูด่าแบบปิดไมค์ครับแต่คนอื่นจะได้ไม่ต้องได้ยินด่ากับอีโบในดิดเอาจบตอนซ้อมอ่ะด่าอีโบระเบิดอ่ะอีนี้
ไปแล้วนะทุกคนเจอกันนะเอ้ยลืมลืมลืมแนะนำเด็กใหม่อย่าเพิ่งออกสิ
เจอกัน ไม่
เออใช่หนูอยากรู้จักเด็กใหม่ด้วย
หนูไม่แน่ใจว่าหมดเวลามันจะออกได้หรือเปล่าไปข้างนอกก็ได้นะมา
ออกก่อนปะ
หนูไม่แน่ใจ
งั้นงั้นขอหลังแลน
ได้ออกได้อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ได้หรอออกได้หรอ
ออกได้ออกได้
โอเคถ้างั้นก็แนะนำในนี้
คือทำไมรวมคุยหลังแลนแม่เลยไงแคท
ไม่หนูไม่มีรถ
ในนี้ได้ไหม
ขอบคุณครับ
แล้วแคทอยู่ไหนไม่มีรถ
หน้าสองแคปไม่ทันอ่ะเอดีอะแคปไม่หน่อย
นี่ไง
แคทขุดเหมืองเหรอ
ไม่คุยกันในนี้ได้ไหมเพราะฉันอยู่ไกลมาก
ชื่อชื่อชื่อ
อีออมเอาของมาคืนกูด้วย
ถือว่าขอครั้งเดียว
อ่าอ่าอ่า
กูไม่ใช่ออ
ไม่แต่เราจะแนะนำเพื่อนตรงเลือดจริงๆหรอ
เอาได้ละ
พูดมาหน่อยชื่ออะไร
ยืนยืนเป็นวงกลมก็ได้นะยืนวงกลมหน่อย
น้องแนะนำตัวสิคะ
หนูกลัวเลือดนะ
คนไหนคือเด็กใหม่อ่ะ
พูดมาชื่ออะไรกันอ่ะพูด
เด็กใหม่อยู่ตรงกลาง
แบมโซตัสแบมโซตัสหน่อยแบม
เออเออระบบโซตัส
อีออมถ้ามึงยังไม่เดินออกมากูจะตบหัวทิ่ม
เด็กใหม่แต่หน้าเก่ามากออมสิน
พูดหน่อย น้องยังไงคะลูก
อ่ะพูดมาชื่อแซ่ว่าไง
เรา
จะพูดไหมถ้าไม่พูดก็ออกแกงไป
ชื่อวัฟเฟิลครับ
วัฟเฟิลผมดำถักเปียนะคะ
เด็กบ้านออมค่ะเนี่ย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 
บ้านออมของเขาประกวด
เขากี้
บ้านออมหมดเลยสามคนอ่ะ
ไอออมแก่สุด
เขากี้ที่บ้านตัวเองวะ
โอเค
อ่ะคนต่อไป
แล้วนำตัวแค่นี้อะนะ
กูไม่ได้ยินใครเลยเอาตรงๆ
ไม่ได้ยินด้วย
เอาพูดดังๆได้ไหม
คุณน้องเปิดชาวติ้งหน่อยลูก
ชาวติ้งหน่อยค่ะ
เอาอายุด้วยได้ไหมจะได้เรียกกันถูก
ใช่
ไอ้นี่นี่ล่าแก่สุดนะ
เอาอายุ
ว่ายยายเขาได้เลย
ป้าหนิงค่ะสี่สิบ
หนูวัฟเฟิลอายุยี่สิบสามครับ
ไม่ระเบอร์โทร
นี่ก็เด็กบ้านออมเหมือนกันนะฝากตัวด้วย
จะได้เมม
เบอร์โทรศัพท์เจ็ดสองเจ็ดห้าสามครับ
ไม่เคย เมมเบอร์ใครเลยใน
ตาลูกจ้ะ
เอ่อเข้าดักแชทด้วยนะเบบี้บี
เข้าแล้วครับ
เบบี้บีโอเคต่อไปได้เลยจ้า
แค่นี้ใช่ไหม
ใครแนะนำตัวเสร็จแล้วแบบว่าออกมาเลย
จะเอาอะไรอีกล่ะหนิง
เลยนี่
แค่นี้ละ
สวัสดี
พูดมาต่อ
มีมีคุณครับอายุสิบเก้าครับ
น้องมีคุณ
มีแต่ลูกมีแต่หลานนะอีดอก
เคยอยู่วอตนะเคยอยู่วอตนะคนนี้
เด็กบ้านออมเหมือนกันค่ะเนี่ยเนี่ย
บ้านอีออมทุกคน
เออก็ฝีมือพอกัน
ตอนแรกอีออมอยู่คนเดียว
มันสักทีหนึ่งเดียว
บอกเบอร์ด้วยมีคนบอกเบอร์ด้วย
โนเบอร์เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าครับ
อีกคนแสดงมาได้เลย
อยู่บ้านต้องแสดงละครเป็นนะ
แบมแบม
มามาต้องด่าไอ้แบมด้วยนะแบมขึ้นเสียงกับน้องมันไม่โอเคนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
หน้าก็เฮียพอแล้วอย่าเสียงเฮียได้ไหม
โอ้
โอ้
อ่าพี่มีโชว์ตอนรับเดี๋ยวแบมมี่จะแสดงอภินิหารพ่นดาบออกจากปาก
เอาพูดได้เลยจ้า
เดี๋ยว จะเล่นกระบองไฟให้ดูนะ
ถ้าเขินมากเดี๋ยวกบตบปากนะทุกคนนะ
เออเอาสิเอาสิ
อาจจะพูดไม่พูด
ต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับบีเบลครับอายุยี่สิบสอง
โอเค
เบอร์ด้วยจ้าอย่าลืมเบอร์นะ
เด็กบ้านใครไม่รู้เนี้ย
หนูอยู่คนเดียวค่ะ
โอเค
ฮัลโหลแล้วเราได้ยินไหมอ่ะเบอร์โทร
เบอร์
บีเบลบีเบล
เบอร์เบอร์
บีเบลเราแบบเรามึนๆนิดนึงเราต้องโฟกัสนิดนึงนะ
สามค่ะ
บีเบล
แปดหนึ่งสี่เก้าสามแปดหนึ่งสี่เก้าสาม
แปดหนึ่งสี่เก้าสามค่ะ
เราข่มรุ่นน้องกันไหม
แปดหนึ่งสี่เก้าสามค่ะ
พี่บอกเลยนะถ้าน้องไม่โฟกัสพี่จะให้แบมไปตบล่างน้องมาตบทีละคน
เออเอ อตามนั้นตามนั้น
ไม่คือแค่แค่ในแก๊งมีแบมเอ๋อคนเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยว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 
เอาอีกนะเอาหน่อยว่าน้อง
จ้าต่อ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 เนาะ
ต่อเลย
วันนี้เด็กใหม่หน้าหน้าเก่า
ชื่อผู้กันนะคะ
อันนี้เด็กใหม่เหรอคะ
บ้านฉันจ้า
อันนี้เด็กใหม่เหรอคะ
เด็กบ้านพี่ออมครับ
อันนี้เด็กบ้านเดียว
โอเค
อะไรคะเด็กบ้านฉันค่ะ
อายุยี่สิบห้า
เกลมีบ้านมันไม่ได้อยู่ในกรง
ไม่เชื่อว่ายี่ห้าไม่จริง
เอาอายุยี่สิบหกยี่สิบหก
โอโอเคโอเค
เพิ่งเพิ่งยี่สิบหก
พี่ผู้กันนะคนนี้คนเก่า
พี่ผู้กันเบอร์อะไรคะ
โอเค
เบอร์
แก่กันหมดเลย
สองหนึ่งสี่
ต้องเรียกกูพี่แล้วนะ
สองแปด
โอ
สิบสองมีคนเดียว
สองหนึ่งสี่สองแปด
ทุกคนมีอะไรคุยกันได้นะคนใหม่คนเก่า
สวัสดีค่ะพี่ผู้กันอายุเยอะสุดเลย
กูเด็กสุดในเนี้ย
โอ้โหเชื่อเหรอพี่
ไม่น่า
อีตรงตรงพวกตรงเนี้ยสามสิบกว่าหมดละ
น้องกวางตุ้ง
โดยเฉพาะอีคนที่ยื่นยื่นหน้าขึ้นมาเมื่อกี้
แก่
รับมากี่คนอ่ะรับ
อีแคทดอกเมื่อกี้แคทมันยื่นหน้านี่แคท
สี่คนนี้
แคทตัง
เมมถูกแล้ว
พี่แก
แคทด่ากูปาก
เมื่อกี้ใครอะเสียงแคท
ไม่แล้วเราต้องแนะนำตัวเราให้น้องรู้จักปะไม่ต้องใช่ปะ
พี่ชื่อแบมนะคะ เด่นสุด
ไม่ไม่เอางี้เราไปคุยกันเองบ้างบางทีมัน
พี่บอสหลีกจำไว้
ขอร้อง
เออนี่ชื่อแบมนะ
ใครที่แบบว่ายังไม่บอก
แอมออกเราไม่
พิมพ์เบอร์ให้หน่อยนะ จะได้มีเบอ
ฟังพี่นะ
ร์
นะแป๊บนึงนะขอหนึ่งหนึ่งสองสามหาเบอร์ก่อนแป๊บนึงจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
โอ้โห
พี่จะบอกทีเดียวนะคะ
อ่านอ่านในนิตยสารห้องประกาศสำคัญบ่อยๆนะคะ
ดานิลาโบรออยู่เร็วๆ
จำเบอร์พี่นะคะเจ็ดสองสี่สี่หก
มึงกูกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย
คนอื่นนะคะเจ็ดสองสี่สี่หกนะคะ
ออกแนว มึงเอามากินหน้าคอมค่ะมาอีสัตว์เร็ว
ก็ก็รอแป๊บนึงไงไปเอาข้าวมาก่อน
ๆเอาผิดคอมาก่อนดี
โตต้าเหรอ
โอเค ทุกคนยังไงเจอกัน
โอเค ค่ะ
ฮอนเล่นฮอน
ทุกคนคุยกันได้นะพูดคุยกันได้คืออยู่ในวอลได้หรือว่าใครอยากเข้าตีฟาร์มอะไร
ก็ได้มา
ทุกคนนะ
ไปไปละ
คุยได้จ้า
ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณ
ไปแล้วนะยินดีที่รู้จักนะคะ น้องเด็กใหม่
โอ้โห
เข้ามาก็โดนข่มเป็นธรรมดานะ ระวังออมสินนะ
น้อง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 เด็กใหม่เบบี้บีทุกคนครับเบอร์พี่หนึ่งแปดเก้าห้าดาวนะคะ
โอ้โหเด็กปากเหม็นวะเหม็นน้ำนมว่ะ
พี่เล่น AirDrop มาสิบชั่วโมงแล้วขอตัวไปก่อนนะครับ
โอ้โห
ขอตัวไปไหนแล้ว
โอเคครับทุกคนคุยได้นะ friendly กันเองไอ้พวกที่หน้าเหี้ยทำตัวข่มก็อย่าไปสนใจมันเลย
หัวเราเป็นโรเบิร์ตนะไม่ต้องมายุ่ง
ใช่ ค่ะ ไอ้หน้าเฮียคนนั้นน่ะ
เฮ้ยแคทอีสัตว์
แชทครับดู
แคทเหี้ยมากถูก
ขอไม่คุยนะ
ถูก
อีผมชมพูที่ใส่หมวกหมวกขาวอะแม่งข่มเลยแต่ว่าไปขอตังค์เด็กใหม่เยี่ยนั่นจน
มันเตรียมแล้ว
อย่าไปอย่าไปถ้าค่ะอีแบมบี้ใช้กุศโลบายการถ่ายตังค์อย่าไปให้มันนะ
กูหรือพวกมึงอีเฮีย
พี่ใจดีสุดแล้วค่ะในแก๊ง
แหละใครไม่ให้มันเงินมันมึงตาย